สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Retail Tycoon สอง นะครับ ก็เป็นเกมซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ แล้วก็เป็นแนวแบบ ไปซื้อของมา ไว้ในซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็รอคนซื้อแล้วก็จะอัปเกรดได้ครับ นี่ครับ เป็นเหมือน The Sims เลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบราคาข้าวของของสต็อกของเรานะว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็ Build ก็คือการสร้างนะครับ ก็ นี่เลยครับ ก็จะมีพวกเคาน์เตอร์ มีให้ปรับปรุงร้านนะ มีชั้นสองด้วยนะครับ stair มีบันได แบบเหมือนเป็นการเปิดซูเปอร์มาร์เก็ตของเราเองครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกถังขยะ อันนี้เหมือนจะเป็นแบบเครื่องใช้ภายในบ้านมั้งครับใช่ไหม อ๋อ ไม่ใช่เป็นป้ายโฆษณาเป็นอะไรพวกนี้ โอเค เข้าใจแล้ว manager พวกอะไรอย่างนี้ ไป อันดับแรกเลยนะครับ เขาจะให้เรามาพื้นที่เปล่าๆเนาะ ถ้าเป็น tutorial จะสอนคือ build ก็คือเราจะต้องซื้อ อันดับแรกเลยเขามีร้านมาแบบนี้ให้เราเลยนะครับ เราไม่ต้องตกแต่งอะไรเลย แล้วเราก็ซื้อพวกตู้เครื่องแช่ อ่า และอีกอย่างหนึ่งคือ สต็อกสินค้าครับ จะสอดคล้องกับตู้แช่ แล้วก็พวกตู้ชั้นวางเนาะ เนี่ย สมมติว่าสเต็กเนี่ยครับกำลังจะหมดแล้วฮะ พี่ต้องไปซื้อละ สเต็ก นม นมยังมีอยู่ ปุ๊บ ซุปยังมีอยู่ ถั่วยังมีอยู่ แต่ถั่วขายไม่ค่อยออกเท่าไหร่ ไป อันดับต่อมาที่เราต้องทำนะครับ ก็คือ อ่า สมมติว่าเราอยากจะ วางพวก เอ่อ ผลไม้ดีกว่า อ่ะ ผลไม้เนาะ เราต้องซื้ออะไรใช่ไหม นี่ครับ เราก็ต้องมาดูในนี้สต็อกของเราปุ๊บ ถ้าผลไม้ใช่ไหมเนี่ย fruit เนี่ยครับ เราต้องมีชั้นวางแบบนี้ก่อนถึงจะวางผลไม้ได้เนาะ แล้วเราก็กดซื้อ นี่ครับ ชั้นวางผลไม้ปุ๊บ อันนี้จะเป็น small เนาะ อันนี้จะเป็น large ห้าร้อย ก็จะแตกต่างกัน นี่ผลไม้เราอยู่ฝั่งนี้ดีกว่า ไป นี่ครับ แล้วเราก็ เลือกสรรเอาครับว่า นี่ครับ เดี๋ยวเราไป เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวพี่จะพาไปซื้อ เออเขาเรียกว่าอะไร แบบของเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตเลยกัน ไป let's go อ๋อ ไม่ใช่ ลืม ขอไปก่อนครับ ปึ๊บ เราก็จะ spawn รถเนาะ นี่ครับ V shape ปั๊บ อ่า โอเค เราก็เลือกที่จะ spawn โอเค ไป นี่ครับ ขับตามพี่มาเลยเนาะ เราก็จะเจอกับ อ่า รถ drift หน่อย อ่า นี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ้าว ลืมลืมลืม โอ้โห นี่ The Flash ปะเนี่ย <laughs> กดผิดนะครับ จะกด E นะครับ กด E นี่คือแบบไปเลยนะ อ๋อ นี่ครับ แล้วก็รถเราจะมีบอกนะว่าขนได้กี่โล แล้วก็ความเร็วหรือว่า energy อะไรเงี้ยครับ ต่างๆ นานา switch camera ก็ได้เนาะ นี่ครับ นี่คือร้านขายของครับ ลงมาตามทางเลยก็จะเจอร้านขายของ แล้วเราก็เปิดปุ๊บเราก็ buy สิ่งที่เราจะซื้อคือผลไม้ใช่ไหมเนี่ยครับก็จะมีเรียกให้เลือกห้า ห้าลูกเท่ากับห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยครับสิบลูกเท่ากับร้อยหนึ่งแล้วก็ยี่สิบก็คือจำนวนเนาะเนี่ยสมมติหนึ่งร้อยก็คือ หนึ่งพัน ก็คือเต็มเลยหมดตูด เอาห้าร้อยพอครับไป โอเคเราได้ของมาแล้วครับได้มาหนึ่งร้อยห้าสิบชิ้น ไป ใช่ไหมได้มาหนึ่งร้อยห้าสิบชิ้นถูกไหม น่าจะใช่ อ๋อแป๊บนึง เมื่อกี้ขึ้นมาหนึ่งร้อยห้าสิบชิ้นป่ะลองดูว่าอ๋อนี่เราสามารถเติมได้เลยเหรอ อ๋อยังยังยังเราต้องเอาของไปลงก่อนนะถึงเราจะเติมได้ไป ไป let's go let's go let's do it man เนี่ยครับพอเราเอาของมาลงเราก็ต้องลงตรงนี้เนี่ยเนี่ยปุ๊บเราก็ถึงจะเอาของลงได้เนาะเข้าไปหรือไม่ต้องเข้าก็ได้ครับเปิดประตูก็ลงได้แล้วครับเนี่ยครับ ปั๊บเสร็จปุ๊บแล้วก็ มาดูกันว่าเราได้สต็อกสินค้าอะไรมาบ้างนี่ครับ fruit ห้าสิบเราสามารถเลือกลงได้เลยเนาะสำหรับองุ่นกล้วยหรือจะเป็นอะไรก็ได้ครับพี่ลงองุ่นไว้ดีกว่าโอเค นี่ครับแล้วเราสต็อกยี่สิบเจ็ดเนาะแล้วก็เมื่อกี้พี่ลืมซื้อเนื้อมาเนาะสเต็กหมดแล้ว ก็เราต้องไปซื้อสเต็กใหม่แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีเงินเนาะต้องให้ลูกค้าเราช้อปปิ้งก่อน ถึงจะได้เงิน โอ้องุ่นสวยมากเลยครับดูดิครับ เดี๋ยวลองปรับแบบ full ดีกว่าปั๊บ ว้าว ดูนี่สิ สมจริงสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะฮ่าฮ่าฮ่า นี่ครับแล้วเขาก็จะซื้อ ก็ when everything is one อ้าวเขารู้สึกแบบไม่พอใจนะอันนี้เป็นเป็นเหมือน The Sims เลยนะครับแบบ เขาไม่พอใจในการที่จะแบบหาของหาของแบบ ไม่เจอนะ everything is wanted อืมเราควรที่จะต้องปรับปรุงร้านแล้วครับถ้าเป็นอย่างนี้ลูกค้าเราบ่นใช่ไหม เราก็ต้องเลือกปรับปรุงร้านว่าจะต้องทำยังไง เดี๋ยวเราค่อยขยายร้านเพิ่มเติมอ๋อมีการให้ซื้อพื้นที่ด้วยนะครับนี่ครับตอนนี้ร้านของเรามีแค่สี่เหลี่ยมตรงนี้เนาะ เราก็สามารถขยายได้ใหญ่มากเลยนะครับนี่ครับ game pass อ๋อมี game pass ด้วยนะกดที่ถุงเงินนี่ครับ game pass game pass ก็จะเป็นพวกซื้อพื้นที่ของ game pass เพิ่มนะ more land แล้วก็เป็นพวกรถเนาะเนี่ย tycoon ก็จะเป็นรถ รถขนส่งสินค้ามั้งครับ และนี่น่าจะเป็นพวก paint ก็คือแบบพวกสีสีสามารถแบบเปลี่ยนสีร้านได้เนาะ ไปเดี๋ยวพี่พาไปดูร้านอื่นๆของคนเขาดีกว่าไปเราไปดูกันว่าเราขาดอะไร เราจะได้มีแนวทางในการปฏิบัติต่อร้านของเรานี่ครับมีป้ายชื่อร้านด้วยเนาะนี่ ไปไปดูกันดีกว่า สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี สวัสดีโอ้นี่นี่ครับเขาเปลี่ยนเป็นร้านเนี่ย เปลี่ยนเป็นออฟฟิศ ก็เปลี่ยนเป็นที่สะดวกซื้อ อืมเขาก็มีโล่งๆเนาะ แต่อ่ะ what the heck อะไรกันครับเนี่ย <laughs> What happened ไปดีกว่า เราไปดูร้านคนต่อไปกันดีกว่า โอ้ยรถจอดเยอะเลยครับ นี่ครับ ร้านไหนที่รถจอดเยอะๆแสดงว่าขายดิบขายดีนะครับ แต่ว่าเขาก็ไม่มีหลังคา <laughs> What the อืม ว้าว เขามีไข่ด้วย มีเนื้อ มีไข่ แล้วก็มีพวกผลไม้ ครบเลยครับ ครบเครื่องคนนี้ สุดจริงครับ มีใครบ้านหลังใหญ่ๆไหมเนาะจะได้ไปดู อ๋อ นี่คืออะไรครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปดูตรงนี้ดีกว่า ไปไปดูให้ครบกัน อันนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับ แต่ว่าเขายังไม่มีอะไรเลย อันนี้น่าจะเป็นเพิ่งสร้างอ๋อไม่ใช่เอาก็ <laughs> what what the heck ไปแล้วครับ มามามาเราจะไปดูกันว่า โอเค ร้านนี้ก็มีคนอยู่ด้วยนะครับ นี่ครับ อ๋อ นี่จะเป็นรถเนาะ อ๋อ นี่คือ feedback นะครับ ถ้ามี bug อะไรก็มาเขียนตรงนี้ได้เนาะ พิมพ์เขียนแจ้งเขา ไป เรามาดูรถกันดีกว่า พี่ครับ ขอดูรถหน่อยครับ อ๋อ รถห้าพันเนาะ ก็จะเป็นเหมือนเราเลย อันนี้ก็รถเจ็ดพันห้าอ๋อ ว้าว ว้าว หกพัน หกหมื่น โอ้ my god หกพัน เท่ากับคันนี้เลย แต่คันนี้จะเร็วกว่า ว้าว รถ game pass จะเร็วกว่า ไป อันนี้เรารู้แล้วว่าตรงนี้เป็นที่ขายรถ เดี๋ยวเราจะอัปเกรด อัปเกรดแบบให้เรากลายเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่ใหญ่ขึ้นเนาะ มีหอประภาคารด้วยครับ แต่ว่าไม่รู้ไปทำอะไร เดี๋ยวลองไปดูกันแล้วกัน ไป เออ พี่เหมือนจะเห็นเหมือนพวกเป็นน้ำน้ำด้วยนะแป๊บนึงนะ เดี๋ยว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 ขอไปดูตรงนู้นก่อนครับ แป๊บนึง เอ้า ชนไม่ได้ ป้ายบ้านเขา ขอโทษ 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 นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นเหมือนแม่น้ำอะครับ จำได้ เนี่ย ตอนเริ่มเกม ว้าว look at that what อะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ เขาคืออะไรครับ เราต้องไปดูแล้วล่ะ ไป โอ้ กบทองครับ ขโมยได้ไหมเนี่ย ขโมยมงกุฎได้ไหมครับ ไม่ได้ เหมือนจะเป็น puzzle ต่างๆ เนาะ ที่เราต้องมาหาว่ามันคืออะไร นี่พี่ก็ยังไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกัน ไป เอ่อเอาง่ายๆครับระบบนี้ก็เป็นเหมือนแบบ การสร้าง market ของเราเนาะให้เราเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ ไปแล้วลบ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  บีบแต่ไม่ได้นะรถคันนี้ ครับ ไป โอเค ปึ๊บ สวัสดีทำงานเป็นยังไงบ้างนะ ขายของดีไหมเนี่ยวันนี้ ก็น่าจะดีอยู่แล้วนะได้มาพันหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเราจะไปซื้อเนื้อมาใส่เพิ่มแล้วก็เดี๋ยวปรับปรุงร้านหน่อยนึง มีให้ใส่โค้ดไหมในเกมนี้ไม่มีไหมครับมีไหม อ๋อนี่ก็จะเป็นแบบบอกว่า bug fix นะครับอัปเดตเมื่อไหร่ โอเค อันนี้น่าจะเป็น Sound F อ๋อ Volume Music โอเค โอเคอันนี้เป็น ยู ไอ ต่างๆ โอเคเข้าใจแล้วครับ ถ้าใครสนใจเข้า Market พี่นะครับก็อย่าลืมมาเข้ากันนะครับ ตอนนี้ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับบ๊ายบาย ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วเรามาดู Market กันก่อนว่าเราจะอัปเดตไปถึงไหนบ๊ายบายครับ วันนี้ก็ขอลาตัวลาไปเท่านี้นะครับบ๊ายบาย